มาครับวันนี้พามาชมกับบูธ PP Super Wheel นะครับผมนะ วันนี้ก็เป็น งาน Motor Expo นะครับผม 2023 นะครับ นี่เลยครับ ทางบริษัท PP Super Wheel เนี่ยครับขนล้อแม็กมาโชว์มากมายเลยครับ ตัวที่อยู่หน้าผมตอนนี้ก็จะเป็น a v i l a c Force นะครับผม สามารถสั่งผลิตสั่งตัดได้นะครับ นี่ลายล้อก็ อยู่ที่ ลูกค้าชอบนะครับว่าอยากได้แบบไหนครับ ส่วนสีล้อนี่ก็เลือกได้เลยนะครับ นี่นายา สวยๆเลยครับ6รู139.7 นะครับผม กระบะ SUV ใส่ได้หมดเลยนะครับ นี่เอามาโชว์เป็นล้อลายใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม สไตล์ สุลต่านครับผมหรูนะครับ ขอบ 18 5 รูก็มีนะครับ นี่ ผ้าเบรกเบนดิกนะครับ จานเบรกมีพร้อมเลย ที่สำคัญครับนี่เลยครับ ลายล้อเปิดตัวใหม่นะครับผม นายาอัลฟาครับ T6 ครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ สเปคใหม่เลยนะครับ กระบะ SUV ใส่ได้นะครับผม ลายล้อสวยมากเลยนะครับ ก็นวัตกรรมในการผลิตครับ ตัวนี้ เป็นนวัตกรรมแบบใหม่นะครับผม นี่ อิตาลีผสมเยอรมันครับผม สวยเลย สวยมากๆครับ สวยมากๆครับ ตัวนี้นี่ทาง PP ทำราคาพิเศษอยู่ครับ ปกติก็วงละ 6,500 ครับ ในงานเนี่ยเราจัดอยู่ที่วงละ 5,500 เท่านั้นนะครับ เป็นนวัตกรรมการผลิตแบบ four casting ครับ เจ้าแรกนะครับที่ผลิตแบบนี้ครับ ล้อน้ำหนักเบา สวยมากมีให้เลือกหลายสีครับ ตอนนี้ของก็เข้ามาแล้วนะครับ four casting ครับ การผลิตแบบ four casting นะครับ นี่ Cosmic Force ครับ ไฮไลท์เลย ต้องบอกได้เลยครับ ตอนนี้กระแสล้อ Force มาแรงมาก ๆ เลยนะครับ แต่ทาง Cosmic นี่ เป็นแทบจะเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกเลยมั้งครับ ที่ว่าถ้าลูกค้าชอบนะครับ ก็คือเลือกแบบล้อได้นะครับ สเปคอยากได้แบบไหนมาคุยกันก่อนครับ สั่งตัดให้ได้ตามสเปคเลยครับ เอามาโชว์มากมายเลย Motor Expo ก็จัด ไปจนถึงวันที่ 11 ธันวานะครับผม สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ บูธก็จะอยู่ตรง Challenger 3 นะครับ ประตู 3 ครับผม นี่ อาวิแลกฟอร์ดครับ สวยๆ สวยจริงๆ ฮะ อยากได้แบบลึกๆ ก็จัดได้ครับผม นี่ล้อแบบลึกๆเลย นี่ใส่กับรีโวได้นะครับ ตัวเตี้ยเนี่ยหล่อเลยนะครับ แต่งสุดเลย ใส่ aero สวยเลย aero ring นี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อยากจะได้สีไหนนี่ ล้ำเหนือจินตนาการจริงๆครับ ล้อสวยๆเพียบครับที่บูธ PP Super Wheel ฮะ นี่ ร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ของเราก็มาจัดทำราคาพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก ยางนะครับ มีให้เลือกมากมายครับ โปรโมชั่นผ่อน 0% มีครับผม นี่ครับ ยางคอสมิกหน้า โยโก้ โตโยมีเพียบพร้อมเลย ขอบ 20 สไตล์ออฟโรดครับ Cosmic Devil นะครับผมแล้วก็ American Outlaw ครับ นี่ ขนลายแบบ top มาทางนั้นเลยครับ สีพิเศษนะครับผมดุดันนี่ กระบะตัวสูงจัดได้ครับ 6 รู 139.7 นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขอบ 20 เหมือนกันนะครับผม สไตล์ luxury ครับ นายา อาวิแลกนี่ชมครับลายนี้ นิยมจริงๆครับทุกวันนี้กระแสนี่ มาแรงครับ สายสุลต่านชอบกันฮะ เรียกได้ว่าทาง PP Super Wheel ก็ตอบโจทย์เช่นกันครับ นี่ รายละเอียดเส้นสายเนื้องาน สวยงามครับ บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนครับ เลือกแม็กอย่างไรนะครับ ให้ดูดีนะครับ เปลี่ยนแล้วจบนี่ Cosmic นายาไม่ผิดหวังนะครับ ลายล้อสวยๆ สเปคสวยๆ สีสวยๆ นะครับ นี่ บูธมีกล้องเหมือนกันครับ กล้องติดหน้ารถนะครับผม ก็ในงานนี้มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ อันนี้แค่บูธ PP Super Wheel นะครับ ล้อแม็กยางผ้าเบรก โช้คเราก็มีนะ Profender นะครับ กล้องติดหน้ารถก็มีนะครับ นี่บูธเดียวก็ เดินเข้ามาชมในงานนี้ก็คุ้มแล้วฮะ นี่ครับสำหรับใครที่ รถตู้นะครับ6 รู 130นะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นนายา เป็นล้อแบรนด์นายานะครับ เป็นขอบ 16 กว้าง 6 นิ้วครึ่งนะครับ6 รู 130 ครับ นี่รถตู้หน้ายาวจัดได้ครับ นายาทำออกมาแล้วฮะ ขอบ 18 5 รูนะครับ กระบะเตี้ยนี่จัดได้เลย โอ้โห ต้องบอกได้ว่า ลายสวยๆ top สีสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ขอบ 18 ขอบ 17 เราก็มีมาโชว์นะ นี่เลย8 รู 100 114 นะครับ เนต้าวีจัดได้นะครับผม นี่ ก็เอามาให้เลือกหลาย segment ครับ 17 5 รูเราก็มีนี่ เปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับนี่หน้าผมก็จะเป็น6รู139.7 ครับ สวยๆทั้งนั้นครับขอบ18 Fortuner ใส่ได้กระบะตัวสูงก็จัดได้ครับล้อเดิมติดรถมาเป็นขอบ18 นิ้วอยากเท่นะครับ ใช้ยางเดิมเปลี่ยนล้อแม็กเดียวก็หล่อแล้วครับ ที่สำคัญสมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ นี่ขอบ18สไตล์ออฟโรดเราก็มีโหมีให้เลือก เยอะจริงๆนะครับ ขอบ16นะครับนี่รถทำมาแล้วยกมาแล้วอยากสุดก็นี่เลยครับ คอสมิกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ16กว้าง10ออฟเซ็ตลบ44ครับนี่ลึกสุดใจเลยโหดแน่นอนนะครับ รถเก๋งนะครับ แจ๊สยาริสวีออสซิตี้มาสด้า2นี่มาทางนี้เลยมุมนี้เลยครับนี่เป็นมุมของเขาจริงๆนะครับขอบ15นะครับผม ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับสเปค6นิ้วครึ่งนะครับ7นิ้ว7นิ้วครึ่ง8นิ้วมีครับผมนี่เผาลอยเราก็มี
ไทยสอง
โอ้โห ไทย H2 นี่
มีหลายสีนะ นี่ได้แล้ว ไทยสอง
นี่ครับสำหรับกระบะบรรทุกหนัก นี่เลย เราก็มีมาโชว์นี่ต้องบอกได้เลยว่าครบแน่นอนครับครบเลยครับงานนี้ มาเดินงานนี้งานเดียวนี่มีของให้ดูครบเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพลาลอย ขอบ20ขอบ19นะครับขอบ19รู120 BYD นะครับ BYD Seal นะครับ ล้อเดิมติดมาเป็นขอบ19อยากสวยนะครับใส่แค่แม็กอย่างเดียวยางเดิมเราจัดได้เลยนะครับผมนี่ขอบ19สวยๆทั้งนั้นฮะ ก็เข้ามาพูดคุยกันในงานก่อนได้นะครับผม มุมนี้ก็จะเป็น ขอบ18นะครับ รถเก๋ง รถเก๋งครับ Civic นี่ได้เลย Camry Accord นะครับนี่ได้เลยครับ เด็ดเด็ด มีทั้ง5รู114 5รู100นะครับผม Altis Veloz นี่จัดได้ครับ คือสเปคล้อนี่ มีครบเลยครับก็ว่าได้ครับมีครบเลย5รู108อย่างเงี้ยครับหายากๆเดี๋ยวมาครับมาที่นี่เลย เดี๋ยวพาชมฮะ นี่ PP Super Wheel นะครับ Challenger 3ประตู3ครับเดินเข้ามาเจอเลยครับอยู่ติดกับ บูธ Profender เลยนี่ มาดูโช้คแล้วก็มาดูล้อได้ครับ มีให้เลือก ครบเครื่องครบเครื่องจริงๆนะครับ แต่ผมชอบจริงเลยอาวิแลก สี gloss black ดำเงา หรูดูแพงครับ หรูดูแพงนี่ นี่ครับซ้ำอีกทีครับพระเบรกในบูธ PP Super Wheel ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมงานนะครับ ยังไม่มีบัตรก็ ติดต่อสอบถามคอมเมนต์กันได้นะครับ มารับบัตรหน้างานนะครับ ผมอยู่ที่บูธทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 เลยนะครับ นี่งานจบที่ 11 นะครับ ทักมาได้ครับ มารับบัตรหน้างานได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนร้องเหลือ